จากกรณีมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับโพสต์คลิปบนเวทีคอนเสิร์ตของลำไยไหทองคำซึ่งมีบางช่วงบางตอนนะครับลำไยเนี่ยได้เต้นแล้วก็อยู่ดีๆก้มหน้านะครับตีลังกากลางเวทีทำเอาแดนเซอร์ชายเนี่ยแดนเซอร์หญิงเนี่ยถึงกับอุทานลั่นเลยครับและนักร้องชายบนเวทีเนี่ยถึงกับลั่นเลยตีลังกาจริงจังนะเนี่ยงานนี้นะครับทำเอามีคอมเมนต์เนี่ยแสดงความคิดเห็นกันต่างๆนานานะครับและก็มีสองมุมมองนะครับว่าลำไยเนี่ยเปลี่ยนไปนะและก็มีอีกหนึ่งมุมมองนะครับบอกว่าเกินงามซึ่งก็มีชาวเน็ตอื่นๆนะครับที่เห็นภาพหรือคลิปวิดีโอนี้ต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่าเกินงามมากช่วงหลังดูเยอะนะลำไยช่วงนี้ขาดขาดเกินเกินเนี่ยเป็นซะแบบนี้เหมือนเธอเปลี่ยนไปพลาดครั้งเดียวคนตามทรงตามแซะไม่หยุดสำหรับในเรื่องนี้นะครับแอดมินเนี่ยที่เห็นคลิปนะครับบอกเลยนะครับครั้งแรกเนี่ยตกใจเหมือนกันครับเพราะไม่เคยเจอลำไยเนี่ยเล่นใหญ่ขนาดนี้ครับตีลังกาฉีกขาด้วยนะฮะโอ้โหโชคดีนะคลิปบางคลิปเขาเบลอไว้เนี่ยไม่งั้นคิดไปไกลเลยยังไงนะครับสำหรับแอดเองเนี่ยอยากให้ลำไยเล่นน่ารักน่ารักกับคนดูพอนะครับส่วนอะไรที่แรงๆเนี่ยอยากให้พวกนักร้องชายหรือแดนเซอร์เนี่ยเขาเล่น entertain ไปดีกว่าลำไยเล่นอย่างนี้มันไม่ค่อยถูกทางครับมาต่อกันที่หนึ่งข่าวนะครับเรียกว่าโคจรมาเจอกันเรื่องแรกนะครับทำให้คนดูเนี่ยใจสั่นเสียอาการกันเป็นแถวๆเลยครับสำหรับเคมีที่ลงตัวนะครับของจอร์จเวอาร์กับกวินแคสกี้ในซีรีส์แนวโรแมนติกสไตล์แวมไพร์สมัยใหม่นะครับมีชื่อเรื่องว่า mygoldenblood นะครับเลือดนายลมหายใจฉันจาก จี เอ็ม เอ็ม ที วี ที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวความรักระหว่างมนุษย์และแวมไพร์นะครับเมื่อต้องเลือกระหว่างหน้าที่กับความรักและภารกิจที่ต้องปกป้องเลือดพิเศษนะครับที่จะมาปลุกความกระหายของเหล่าแวมไพร์ให้คนดูเนี่ยได้สัมผัสกับรสชาติความรักรสใหม่ๆนะครับรวมถึงนักแสดงที่มากฝีมือและนี่คือ อี พี แรกเท่านั้นนะครับที่เปิดตัวมาเนี่ยกวาดแรงตอบรับจากแฟนๆนะครับจนติดเทรนด์โลกออนไลน์อย่าง X กันไปแบบเกินคาดเรียกได้ว่าฮีเสิร์ฟฮีดื่มฮีโชว์ฮีอวดแบบร้อนแรงเลยทีเดียวสมกับการดูแลตัวเองทุ่มสุดตัวจริงๆครับขณะที่พอเข้ามาดูคำวิจารณ์เนี่ยของคนในโลกออนไลน์นะครับเรียกได้ว่าเหล่าทีมงานเนี่ย happy กันเลยครับอาทิเช่นกวินเสิร์ฟจอร์ดรับจอร์ดเหวี่ยงจอร์ดตบลงสนามปังเจอกันครั้งแรกพี่มาร์ครับน้องแบบนี้เลยแรงมากเอาจริงๆป่ะซีนเนี้ยแค่ไม่กี่วิแต่มันโป๊มากเอาเป็นว่าต้องมารอดู อี พี ต่อไปนะครับว่าจะมีความซ่าความเสี่ยวขนาดไหนนะครับที่ผู้กำกับเนี่ยจะเอามาเสิร์ฟคนดูได้บ้างก็ต้องมาเฝ้าติดตามกันครับ